อ่าประคองจี้ปดจิตดีดออกมาแล้ว ประคองจี้
ของแจ็คโลก
ประคองประคองจี้ เริ่มเบาแล้ว แตกพืชอีกทีหนึ่งแล้วเอาทีนี้ประคองจี้ทีนี้ ทีนี้จิรุดแล้วทีนี้ประคองจี้ทีนี้ มันจะดีดขึ้นมาจะประมาณสองเที่ยวสามเที่ยวก็แล้วแต่จังหวะคนทำ แตกฟูฟูมาแล้วรุดแล้วนั่นจิตรุดแล้วดู จิตรุดจากเชื่อความหลงแล้ว <laughs> เบาแหละ เบาไหมยาย เบาไหมตอนนี้ รู้สึกเบาจิตเบาใจไหม
มันก็คือเก่าเนี่ย
อ๋อ ไปสังเกตความรู้สึกก่อนเด้อลองนึกถึงลิ้นปี่ให้จิตสะสางกิเลสซะก่อนเนาะ คิดถึงลิ้นปี่เจ้าจ่อพอจิตสะสางกิเลสซะก่อน โล่งมาแล้วหัวโล่งมาแล้วมันมีกิเลสครอบงำแล้ว จิตทะลุหัวมันแล้ว ผลักดันในกิเลสที่มาไหลเข้ามาห่มทะลุหัวมันแล้ว นั่นแหละที่ต่างกับเก่าดอกมันไม่เหมือนเก่าดอกจิตมีกิเลสก็ไม่มีกิเลสมันต่างกัน แต่ความทุกข์กับความหลงเป็นกิเลสจรเข้าใจตรงนี้ก็แล้วดอก